แวะมากินน้ำแข็งเหมือนเดิม
ใส่เลย
ราคาถ้วยละ 15 บาท เอาลูกชีส อันนี้สีเขียวเนี่ยอะไรเนี่ย
วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว แล้วก็เหมือนเดิม สามอย่าง น้ำขาว แล้วก็ผสมน้ำเขียวเหมือนเดิม ตามด้วยนมข้น ทุกคนไม่กล้าเอาหน้าพี่สาวเขาออกอะ กลัวมีคนมาติดต่อไปเป็นนางเอกหนัง <laughs> ผมอดเลย อดกินน้ำแข็งไส ตามด้วยนมข้น หน้าร้อนๆ มาแล้ว ต้อนรับสงกรานต์เดือนเมษาทุกคน แก้ร้อน ชื่นใจ ชื่นใจทุกคน โชคดีมีสุขนะ